ล่าสุดเมื่อวาน ดอกเตอร์วสันต์จันทราทิตย์ หัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ก็ออกมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าโอมิครอนในประเทศไทยเราตอนนี้ สายพันธุ์ย่อย บี เอ หนึ่ง มันจะสูญพันธุ์ไปแล้วล่ะ ส่วน บี เอ สอง ก็เริ่มที่จะลดลง แล้วก็มีการกลายพันธุ์เป็นตัวลูก ที่มีรหัสว่า บี เอ สอง จุดหนึ่งสอง ทีนี้ มันมีสายพันธุ์ย่อย ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลาน หลานของ บี เอ สอง อยู่ตอนนี้ที่เขากำลังจับตาอยู่ก็คือ บี เอ สอง จุดหนึ่งสองจุดหนึ่ง ที่น่าห่วงก็คือว่า มันมีการหลบภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีการแพร่ระบาด เร็วขึ้นครับ โดยเฉพาะ ที่สหรัฐอเมริกานะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค ของทางสหรัฐเขาพบว่า มันมีการแพร่ระบาด เร็วมาก พบสัดส่วนหนึ่งในห้าของผู้ติดเชื้อรายใหม่ พบมากที่สุดที่นิวยอร์กครับ อัตราการแพร่ระบาดมันเพิ่มขึ้นจากตัวแม่เป็นเท่าตัวเลย แล้วมันกลายพันธุ์ต่างจากสายพันธุ์ดั้งเดิมสายพันธุ์อูฮั่น มากกว่า เก้าสิบ ตำแหน่ง แล้วยังมีอัตราการแพร่ระบาดมากถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเหนือกว่า บี เอ สอง นะครับ ซึ่งดอกเตอร์วสันต์บอกว่า ตอนนี้ ไอสายพันธุ์หลานของ บี เอ สอง สองจุดหนึ่งสองจุดหนึ่ง เนี่ยมันยังไม่พบหรอกในประเทศไทย แต่ว่าเราต้องเฝ้าระวังครับ เพราะ เรามีตัวแม่ของมันอยู่แล้ว ก็คือ บี เอ สองจุดหนึ่งสอง อยู่ตอนนี้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเฝ้าระวัง นะครับ ถ้ามาเมื่อไหร่ก็ยุ่งเลยอะ